โอเค20สวย20สวยเลยมีโอกาสกินเต็มค่อนข้างสูงคุณผู้ชมโอเคกินเต็ม
Work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน 100K นะมา ลุย Speed VP Blackjack นะคุณผู้ชมนะ จัดเลย โอเค ทันไหมโอเค size bet ทันนะ มา ขอดูไม้แรกก่อนมาสวยเปล่า โอ้หน้า10หน้า10หน้า10อุ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่เจ้ามาหน้าเอ็ด <coughs> จะบอกว่าไม้แรกก็มาโดนเลยโอ้เจ้าเป็นแบล็คแจ็คโอเค ก็ size bet ก็ไม่ลั่นนะ มาลุ้นกันไปยาวๆคุณผู้ชม side bet จะมาหรือเปล่าคลิปนี้ โอเคเจ้า19แต้มไม้แรกก็โยนหินถามทางไปก่อน <laughs> โอเคเปิดที่ bet 10,000นะ จัดมา หน้า3เอาดีๆโอ้โหเจ้าหน้าเอ็ด โอ้โห เจ้าหน้าเอ็ด2ตาติดพ่อ โอ้ แปลกๆแล้วเนี่ยแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆแล้วคุณผู้ชม โอ้โห16แต้มอีก ยังไง ยังไง โอ้โอเคเจ้ายังแตกอยู่โอเคโอเค โอเคคุณผู้ชมคืนทุนไป โอ้ เจ้าหน้าเอ็ด2ตาติดบ้าหรือเปล่า มาฮะ อยากได้ side bet พอจะมีไหม side bet โอ้โห 16 แต้ม ถือว่าไม่แย่คุณผู้ชม ถือว่าไม่แย่เจ้าหน้า2แต่ ก็ยังไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับตอนนี้16 แต้ม แต้มค่อนข้างบาง ค่อนข้างเบา ค่อนข้างน้อย แล้วเจ้าหน้า2มันจะออกไปทางไหนก็ได้ไง เจ้า12โอเค10มา โอ้โหเจอ6โอเค ไปต่อฮะ ยังลุ้นกินเต็มกับ side bet อยู่นะ <laughs> ยังลุ้นกินเต็มกับ side bet อยู่นะผู้ชม จะมาให้สักทีไหม side bet เนี่ย อือฮึนาเอด straight มาไหม โอ้โห ถ้าจะให้แต้มน้อยทำไมไม่ให้3ล่ะพี่ถ้าให้3ผม straight นะแต่ โอ้ my god ให้มา2 15อยู่ครับ โอเค โอเค โอเคสวย ถ้าผมไม่จั่วใบสุดท้ายเมื่อกี้น่าจะโดนนะเพราะว่าผมจั่วเจอ10ไง ไปเงี้ย มับเขาให้หน้า10สวย แจ็คแม่มคิงมีไหม โอ้โห19เอ้า90แจ็ค straight สวย โอเคฮะไม่แย่เลย ไม่แย่เลยอย่างน้อย straight มา ได้ลุ้นกินเต็มนะไม้นี้แต่เจ้าหน้า10ก็ โอกาสค่อนข้างน้อยครับแต่ ถ้าได้กินเต็มนี่จะ work มาก ถ้าได้กินเต็มนี่จะจวดมากบอกให้ ยังไง สวย 12 โอ้ 19 ชน แต่ก็โอเคครับไม่แย่ไม่แย่ ขอกำไรไว้ก่อน โอเค ไม่แตกเป็นพอ ไม่แตกเป็นพอ ได้ size bet มา 13,000 แล้วก็เสมอไปนะ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ ไม่แย่ แต่เสียดาย น่าจะได้กินเต็มเมื่อกี้ โอเค หน้าเอสวย โอ้โห 20 แต้ม โอเค มาไหม มาไหม ไม้นี้ 15 แต้ม ไม่จั่วพี่ เจ้าหน้า10นะ แตกกันยับยับ โอเค ชนไปคุณผู้ชม ขาดทุนไป 2,500 โอเค อันนี้ไพ่หมดขอนแต่ขอนใหม่เขาทำไปแล้วนะ ขอนใหม่ทำไปแล้วก็ลุยต่อเลยครับห้องนี้เลย จนกว่าไพ่มันจะห่วยอะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าไพ่ห่วยก็หาห้องใหม่ครับ ขออนุญาตไม่ฝืนแต่ห้องนี้ก็ถือว่า มีได้มีเสียนะ เอ้า เปลี่ยน dealer ด้วยสวยเลย ขอเด็ดๆ ขอเด็ดๆ เอามาพอหนุ่ม ยังไง โอ้โห หน้าห้า เปิดได้แบบ เปิดได้แบบ ไม่สวยเลย แต่ขอ10 หลัง10ก็คือว่า โอ้โห แล้วหลัง8 หลัง8 ถ้าให้หลัง10นี่สวยเลย โอ้โห โอ้โห ยังโดนอีกเหรอ เอาดีๆ <laughs> เปลี่ยนขอนใหม่ เปลี่ยน dealer ใหม่ ทำไมไพ่มันแย่กว่าเดิมวะเฮ้ย เอา 789 สวย straight มา straight มาแต่ โอเคผม cash out นะผมได้ อย่างน้อยได้ side bet ครับโอ้เจ้า14เองเหรอ โอ้โห โอเค ก็กำไรครับนิดหน่อย มา ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โหหน้า3อู้คู่3สวย โอเค ได้ไพ่คู่ครับแล้วก็ มาเล่นก่อนแล้วกันนะ6แต้ม โอ้14เอาสุดเลย โอเค20สวย20สวยเลยมีโอกาสกินเต็มค่อนข้างสูงคุณผู้ชมโอเคกินเต็มฮะสวย สวยเลย สวยเลยฮะไม้นี้ ได้ไพ่คู่ด้วยแล้วก็โอ้โหจั่วเทพเข้า20แต้มพอดีเป๊ะ โอ้โหอะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นนะ ไปกันต่อ4 5 6ไป โอ้โห11ไม้นี้ก็ขออนุญาตเบิ้ลเลยแล้วกันครับ โอเคเบิ้ลเจอ10 21แต้มน่าจะได้กินเต็มนะไม้นี้ สวยครับกินเต็มไป โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ถ้า คลิปนี้จริงๆอยากได้ side bet แบบลั่นๆแบบ แตกดอกหลายหมื่นนะแต่มันไม่มาครับแต่ มีติดได้มาบ้างครับได้มาบ้างได้มาบ้างได้ 2-3 รอบปะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก็โอเคกำไรนี้หน่อยๆครับกำไร 30,000 ก็พอแล้วพอใจแล้วนะ ดีกว่าเสียครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม